ลักษณะคำสั่งแบบหลายทางเลือก นะคะ ลักษณะคำสั่งแบบหลายทางเลือกก็จะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมา 1 ทางเลือกเมื่อกี้จะใช้คำว่า if คำเดียว พอ2ทางเลือกก็จะเป็น else พอหลายทางเลือกจะเป็น if else if นี่คือหลายทางเลือกนักเรียนสังเกตเลยว่าถ้าเมื่อไหร่เราเจอคำสั่ง if else if เมื่อไหร่แสดงว่านั่นเป็นโปรแกรมที่เป็นลักษณะแบบหลายทางเลือก ลักษณะการทำงานแบบหลายทางเลือกหมายความว่าไงโปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไข condition โปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขถ้าตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นจริง ทำตามคำสั่งที่1แต่ตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นเท็จโปรแกรมก็จะมาทำตามแล้วก็จะมาตรวจสอบเงื่อนไขข้อที่2ถ้าตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นจริงก็จะทำตาม คำสั่งข้อที่2แต่ตรวจสอบแล้วเงื่อนไขเป็นเท็จโปรแกรมก็จะมาตรวจสอบใหม่ตามคำสั่งการตรวจสอบข้อที่3ถ้าเป็นจริงทำตามคำสั่งแต่ถ้าเป็นเท็จจะทำอีกคำสั่งหนึ่ง ไปดูตัวโปรแกรมจำได้ไหม flowchart นี้ เคยอธิบายไปแล้วใช่ไหมคะ flowchart นี้ถ้านักเรียนจำได้ รับค่าคะแนนเข้ามาตรวจสอบเงื่อนไขสมมุติว่าค่าคะแนนที่เรารับเข้ามาเป็น 65 โปรแกรมจะทำการตรวจสอบเงื่อนไขตัวแปร x มากกว่าหรือเท่ากับ 79 หรือไม่ ค่า x มีค่าเท่ากับ 65 เพราะฉะนั้น 65 มากกว่า 79 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ เมื่อเป็นเท็จทำไง ตรวจสอบใหม่เป็น 65 มากกว่า 69 ได้เงื่อนไขเป็น เท็จ เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จ ตรวจสอบใหม่เป็น 65 มากกว่า 59 ได้เงื่อนไขเป็นจริง โปรแกรมจึงแสดงเกรด 4 แล้วจบการทำงาน นี่คือลักษณะของ flowchart ถ้าจำได้ อ้าว ไปดูตัวโปรแกรม ไปดูตัวโปรแกรม test ที่ 30เปิดไปในตัวโปรแกรม test ที่ 30แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ใน test ที่ 30 นักเรียนลองนึกถึงตัว flowchart นะคะ ตัว flowchart ใน test ที่ 30 เราจะเห็นว่า flowchart การตัดเกรดใน test ที่ 30 เนี่ย ตัว flowchart ก็จะใช้ decision หลายๆตัวนะคะ ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข เพราะฉะนั้นในการเขียนโปรแกรมก็เช่นเดียวกัน เริ่มต้น int mark หมายความว่าประกาศตัวแปร mark เป็นแบบจำนวนเต็ม หลังจากนั้นทำไงบรรทัดที่ 7 scan f %d, and mark ก็คือรับค่าทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม เป็นแบบจำนวนเต็มผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร mark สมมติค่าที่รับไปเป็น 56 สมมติค่าที่รับไป mark มีค่าเท่ากับ 56 โปรแกรมทำไง บรรทัดถัดมา if mark มากกว่า 80 โปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบเงื่อนไขว่า mark มีค่าเท่าไหร่เมื่อกี้ mark มีค่าเท่ากับ 56 เพราะฉะนั้น 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ได้จริงหรือเท็จ ได้เท็จ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ได้เท็จ พอได้เท็จโปรแกรมก็จะมาทำการตรวจสอบใหม่ก็คือ else if ตรวจสอบใหม่ mark มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ก็คือ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ได้จริงหรือเท็จ ได้เท็จ ได้เท็จอีกโปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบใหม่ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้จริงหรือเท็จ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้จริงหรือเท็จ ดังได้เท็จ พอได้เท็จโปรแกรมก็จะทำการตรวจสอบใหม่ก็คือ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ได้จริงหรือเท็จ ได้จริง พอได้จริงโปรแกรมจึงต้องแสดงเป็นเกรด D นั่นเอง จากตัวโปรแกรมนี้รันโปรแกรมค่ะ สมมติค่าที่เราป้อนเมื่อกี้เราทดสอบ 56 พอเรากดปุ่ม Enter เห็นไหมคะ จะปรากฏเป็นเกรด D เวลานักเรียนอธิบาย นักเรียนจะต้องอธิบายว่า mark มีค่าเท่ากับ 56 ตรวจสอบเงื่อนไข 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 ได้เงื่อนไขเป็น อะไร เป็นเท็จตรวจสอบใหม่ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 70 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ ตรวจสอบใหม่ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 60 ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ ตรวจสอบใหม่ 56 มากกว่าหรือเท่ากับ 50 ได้เงื่อนไขเป็นจริง โปรแกรมจึงแสดงเกรดดีนั่นเอง นะคะ เวลาอธิบายต้องอธิบายแบบนี้ อ้าว รันใหม่ สมมุติค่าที่ป้อน เป็น 74 อ้าว อธิบายสิทำไมได้เกรดดี ใน test ที่ 31 นะคะ ก็เป็นการใช้คำสั่ง if else if เช่นเดียวกันนะคะ เอาเปิดไปใน test ที่ 31 ใน test ที่ 31 นะคะเริ่มจากบรรทัดที่ 7 เลย scan f %d, and x รับค่าเป็นแบบรับค่าทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็มผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร x แล้วทำการสำรวจนะคะ ตรวจสอบเงื่อนไขว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ 90 หรือไม่ เงื่อนไขเป็นจริง แสดงคำว่า excellent เงื่อนไขเป็นเท็จตรวจสอบใหม่อ้าวจากตัวโปรแกรมนี้รันโปรแกรม สมมุติเขาบอกว่า enter score ป้อน 0 ถึง 100 ป้อนไปเป็น 25 กดปุ่ม enter จะปรากฏคำว่า fail ถามว่าทำไมถึงได้ fail เวลาอธิบายนักเรียนต้องบอกว่า x มีค่าเท่ากับ 25 ตรวจสอบเงื่อนไข 25 มากกว่าหรือเท่ากับ 90 เงื่อนไขเป็นเท็จ ตรวจสอบใหม่ 25 มากกว่าหรือเท่ากับ 80 เงื่อนไขเป็นเท็จ ตรวจสอบใหม่ 25 มากกว่าหรือเท่ากับ 70 เงื่อนไขเป็นเท็จจึงแสดงคำว่า fail นะคะ จะต้องอธิบายให้ได้ นี่คือ test ที่ 31 นะคะ ต่อไป test ที่ 32 ใน test ที่ 32 เป็นการใช้คำสั่ง เป็นการ